กลุ่มประสบการณ์ ความรู้ด้านภาษาและการสื่อสาร
นี้หนูจะมาเล่นกอ อันนี้คือกอไก่มีแต่คำว่ากอนะคะกอไก่ตัวนี้เลยกอกบตัวนี้ กอก้นตัวนี้ มีกออากอกา และกอกรรไกรกอกีตาร์และ กอแก้ และกอกล้วยกอกระดูก กอกระดาษ และ กอกระต่ายที่ family
ดอเด็ก ยอผู้หญิง ออ่าง ทอธง ใส่ สปริสี ถอฐานสระอานอหนอสอเสียสระอานคอควายสวัสดีค่ะ หนูอยู่บ้านเรียนอธิษฐาน
วันนี้หนูจะมาอ่านหนังสือ เรื่องจากตรงนี้รออูดู ไม่โทรู้ จออะกอจะคออำคำ นออำนำ รอเอือ งอเรื่องไม่เอกเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง
หัดอ่านหัดเขียนภาษาไทยด้วย นอกจากนี้จะฝึกร้องเพลงตามเนื้อหา เช่นเรื่อง และละลิ้นล้วน ช้างปันตัว ใส่หัวไปมา ลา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 
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพามาดูอันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ การผสมเกสรดอกฟักทองค่ะ อันนี้จะเป็นดอกตัวผู้ อันนี้คือดอกตัวเมียนะคะ จะเริ่มต้นด้วยตัวผู้ค่ะ ตัวผู้จะมีหนึ่งขีดแบบนี้ ส่วนตัวเมียจะมีแบบนี้นะคะ หลายๆขีด ส่วน ตัวเมียเนี่ยจะมีลูกฟักทองอยู่ด้านล่าง และให้เราเด็ดกลีบของมันค่ะ มันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ เด็ดเสร็จเราเอามาจุ่มค่ะ และถ้ามันถูกแสดงว่าเรา ทำสำเร็จ และต่อมามันก็จะมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ส่วนกลีบของมันเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นก็เหมือนใบไม้ก็ได้หรือไม่ก็มาทำเป็น หลังคาบ้านของเจ้าหญิงหรือไม่ก็ทำกระโปรงเจ้าหญิงก็ได้ค่ะ นี่เลยมันก็จะหุบค่ะหุบกลีบของมันค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลูกฟักทองก็จะโตขึ้นโตขึ้นค่ะ แล้วก็จะได้กินฟักทองพร้อมกิน
What is your name?
My name is Jaja. My name is Jaja.
Chacha. Oh, very nice name. And your mama name? Oh, Tao.
เรือ เรือ รอเรือ ลอลิง ลอลิง วอแหวน วอแหวน สอสารา สอสารา สอบอลิสี สอบอลิสี ยอโอโย
ยอโอโย
ยอกอโย
ยอกอโยกโยกไป
บ้าน
ปอไอไปปอไอไปโยกไปโยกไป ไปแบบยาว โยกมาโย ไป เดี๋ยวจะพูดก่อน บอบอไอไอใบใบเบิ้ลพูดช้าช้า
ตอ
ตอ
อัว
อัว
ตัว
ตัว
ตัวไม่ใช่ตัว
ตัว ก็ตัวไง
ไม่มีเสียงคล้ายๆกับรอเรือ
ตั้งแต่จ๋าเรียนภาษาไทยจ๋าสามารถอ่านและเขียนภาษาไทยได้บ้าง รวมฝึกสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ และจ๋ายังต้องเรียนรู้ด้านภาษาและการสื่อสารมากยิ่งขึ้นอีกต่อไป